ช่วง Inside World of Speed สนับสนุนโดย Toyota Gazoo Racing เริ่มต้นกันที่ Toyota Gazoo Racing Thailand ทีมแข่งรถภายใต้การสนับสนุนของบริษัท Toyota Motor ประเทศไทยจำกัด ลงสนามรายการแข่งรถยนต์ทางเรียบในรูปแบบมาราธอน หก ชั่วโมง รายการ RAAT Thailand Endurance Championship สองพันยี่สิบสี่ ประกาศศักดายืนโพเดียมอันดับหนึ่งรุ่น Touring Car และ Overall ภายใต้รถแข่ง Toyota Corolla Altis จี อาร์ Sport Nürburgring หมายเลข สิบเก้า ขับโดยสุทธิพงษ์สมิตชาติ ณัฐวุฒิเจริญสุขวัฒนะ และมานัสกุลปาลานนท์ ขณะที่รถแข่งหมายเลข ยี่สิบ ขับโดยณัฐพงษ์ห่อทองคำ กรันสุภพงษ์และเฉินเจี้ยนหง จบการแข่งขันในอันดับที่ สาม ของรุ่นและ Overall จากการขับไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบสี่ รอบสนาม หลังจบเกมการแข่งขัน คุณสุทธิพงษ์สมิตชาติ ผู้อำนวยการทีม และนักแข่งสังกัด Toyota Gazoo Racing Thailand เผยว่า ผลงานที่ออกมาเป็นไปตามเป้าที่วางแผนเอาไว้ และยังมีคะแนนสะสมเป็นผู้นำลุ้นถ้วยแชมป์ประจำปี ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ส่งมาให้กับทีมแข่ง Toyota Gazoo Racing Thailand ด้านบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด โดยคุณพานุพลกิติคำรณ ผู้จัดการใหญ่ด้านการค้า พร้อมด้วยทีมผู้บริหารระดับสูง เปิดตัวแคมเปญสำหรับลูกค้ารถจักรยานยนต์ยามาฮ่าในศึก MotoGP รายการ พี ที Grand Prix of Thailand สองพันยี่สิบสี่ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ โดยปีนี้ยามาฮ่าจัดหนักกับโปรโมชั่นสุดพิเศษ ลุ้นรับรถจักรยานยนต์ Yamaha อาร์ หนึ่งห้า เอ็ม Connected เอ บี เอส จำนวน หนึ่ง คัน มูลค่า หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาท เมื่อซื้อบัตร Yamaha Stand ราคา สองพัน บาท พร้อมด้วยการมอบสิทธิส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงโชว์กุญแจรถจักรยานยนต์ Yamaha รุ่นใดก็ได้ ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส All Ticket ทุกสาขาทั่วประเทศ ซึ่งจะทำให้บัตร Yamaha Stand ลดราคาจาก สองพัน บาท เหลือ หนึ่งพันหกร้อย บาท พร้อมกันนี้เมื่อซื้อบัตร Quartararo Stand ในราคา สามพัน บาท จะได้รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สองพันสี่ร้อย บาท พร้อมรับของที่ระลึกลิขสิทธิ์แท้จากฟาบิโอ กวาตาราโรอีกด้วย ต่อกันที่ผลงานของทีมแข่ง Idemitsu Racing Team Thailand by เอ พี ภายใต้การสนับสนุนของบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำมันเครื่อง Idemitsu ในเมืองไทย ทำผลงานคว้าโพเดียมอันดับ สี่ ในรุ่น Compact และอันดับที่ สิบ Overall ในศึกรถยนต์มาราธอน หก ชั่วโมง รายการ RAAT Thailand Endurance Championship สองพันยี่สิบสี่ โดยใน race นี้ได้ฟิล์มรัตภาควิไลโรจน์อดีตนักบิดโมโต้ทูมาร่วมแข่งขันในรถยนต์ Honda City หมายเลข สิบห้า ผนึกกำลังร่วมกับธนวิทย์อภิปุญญา สิตาวีลิ้มนันทรักษ์ และอติเทพสุภวัฒน์ในการแข่งขัน race ที่ สอง ของฤดูกาลหลังขับไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ รอบ ทั้งนี้การแข่งขันสนามต่อไป จะมีคิวดวลความอึดกันระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า กันยายนนี้ ที่สนามบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตเช่นเดิม ปิดท้ายกันที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู เผยโฉม All New บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม ห้า รหัสโมเดล จี เก้าสิบ ครั้งแรกของโลก ภายใต้ขุมพลังไฮบริดเครื่องยนต์บวกมอเตอร์ไฟฟ้า ในเวอร์ชัน The M Hybrid วี แปด โดยใช้เครื่องยนต์เบนซิน วี แปด M Twin Power Turbo ขนาด สี่จุดสี่ ลิตร พละกำลังสูงสุด ห้าร้อยแปดสิบห้า แรงม้า ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า และรีดพละกำลังได้สูงสุดถึง เจ็ จ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด แรงม้า ขณะที่แรงบิดสูงสุดทำได้ถึง หนึ่งพัน นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ M Steptronic แปด จังหวะ สามารถเร่งความเร็ว ศูนย์ถึงสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ภายใน สิบจุดเก้า วินาที และทำความเร็วได้สูงสุด สามร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เคาะราคาเปิดตัวในต่างประเทศ หนึ่งแสนสองหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญสหรัฐ หรือราว สี่จุดสี่ ล้านบาท